อ๋อพร้อมไปดิ
ไป ดูนี่
เอาละครับบักวนบักวนง้อยแง่
ไปดูนี่แหละไปผมนี่ คุณผู้สาวหกคน
น้ำซัดแล้วบ่คือ
เออ
มันก็ตั้งเป็นต้นดีแท้นั่น
เขื่อนน้ำเทินนะมันเขาเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดหยัง
โอ้ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับพอดีผ่านมามันงามนะครับมันงามเป็นไม้สักล่าง ไปเนาะไปหา เอียงเลยนะ เขาคุ้มบ่ หลายบ่ โอ้ เอาได้หลายอยู่ได้หลายอยู่เขียวเขาข้างหน้าเลย สวยสดงดงามนะครับสลับกับนี่หมอกฟุ้งๆหน่อย สวยๆครับพี่น้อง เอาพร้อมไปดิ
ไป ดูนี่
เอาละครับบักวนบักวนง้อยแง่
ไปดูนี่แหละไปผมนี่ คุณผู้สาวหกคน
โอ้ย
คนต้องหลานเนาะ รับพนักงานเพิ่มไหมครับ
เอาไปขึ้นรถวะ โอ้ยเอาไปครับไปไปไป โอ้โห จังเป็นจังละ พร้อมยังเนี่ย
ก่อนเลย
ไปพี่น้องครับลุยกันต่อครับ จุดหมายปลายทางเข้าข้างหน้าไปละ ไปนะครับ เมื่อยกับโซ่เมากับนอนนะครับไป โอ้ย เจอร้านโทรศัพท์พอดีไปเปลี่ยนซิมก่อน หาซิมเน็ตใส่ก่อน ว้าว เดี๋ยว ใส่ซิมบ่ เอาซิมเน็ตก่อน เปลี่ยนซิมเน็ตก่อน
คือซิมบ่
เอาเปลี่ยนซิมก่อนพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ซิมเน็ตครับพี่น้อง ไม่มีเน็ตมา1 วันนะครับโอ้ไปใช้กันลำบาก เราเน็ต3 วันนะครับ ไปหอดใส่ผู้3 มือก็ได้ โอ้ฝนไหม ไปไหนครับ ไปแล้ว <laughs> โอ้ยฝนหนักฝนหนักครับพี่น้องครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มีเน็ตแล้วนะครับ ไปเรียบร้อย20,000ครับ ทั้งค่าเติมเงินทั้งค่าซิม นะครับเราก็พร้อมลุยแล้วบัดนี้ <laughs> อ้าว เตรียมพร้อมแล้วครับบัดนี้เน็ตก็มีแล้วนะครับเดินทางกันต่อครับพี่น้องครับ แต่ว่าอุปสรรคคือขัดแท้บัดนี้ฝนมันมือเลยนะครับ เอาไหนๆก็มาแล้วพี่น้องลุยนะฮะ Let's go ปลายทางของเราก็เอายมราชก่อนละกันนะครับ ถึงยมราชก่อนค่อยว่ากันอีก นะฮะ ไปมหาไซยมราชครับพี่น้องครับ โอ้ระหว่างทางพี่น้อง ตรงสะพานนี่ไหมตรงขัวนี่ไหม โอ้อะไรนี่ นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้มันเป็นต้นไม้ไม่ตายยืนต้นอยู่ในน้ำพี่น้องหรือว่าน้ำพัดมากกับว่าลูกไม่แน่ใจนะครับ โอ้ย สองฝั่งเลย นะครับไปดู นะครับ โอ้ นนครับว่าเป็นแนวยาวไปเลยครับมีแต่ไม้เลย อุ้ยเต็มไปหมดเลย นะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับ
น้ำซัดมากเลย
ฮะ
น้ำซัดมาก
จังวะ แม่นบ่เคย น้ำซัดเอาบ่คือ
เออเขื่อนน้ำเทิน
มันคือตั้งเป็นต้นดีแท้นั่น
เขื่อนน้ำเทินนะมันเขาเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดอย่างไร
โอ้ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับพอดีผ่านมามันงามนะครับมันงามเป็นไม้ซักลากครับพี่น้องเห็นบ่งามเลย เนาะบ่เคยได้แปลกตาดีเลย
แม่น เออ
ถ้าเป็นน้ำพัดมันต้องพัดได้หมดแหม
อาจจะพัดมากองกันอยู่นี่แหละครับว่า
บ่ โอ้มันเต็มมาได้ผลบ่เหมือนจังปลานี่แหละ
เออ
เหมือนจังโอ้ยสิวางได้
ทางนี้ก็เต็มเลยทางนี้ก็ได้
เออ นี่ครับฟังนี่ครับแมนครับเดี๋ยวข่าวไปเบิ้งโอ้รถกำลังมานะครับ โอ้ว่ะ ถ้าว่าน้ำพัดมันต้องพัดไปแหม
เออ
อันนี้มันอยู่คือเก่ามันนะ
บางต้นก็ยังเป็น
เออมีใบพร้อม
มีใบเขียวอยู่ไหม
เอาไว้ฟังหนึ่งครับนี่ครับ เนี่ย มันมีใบออกเสืออยู่ นะครับ ตรงนั้นจะมีจุดนั่งชมวิวด้วยนะครับ <laughs> เออ เอา มันจะอยู่ระหว่างมหาไซไป ยมราชครับพี่น้องหัวนี่นะครับ หน้าน้ำมันหลายดอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นคือต้นไม้นะครับขึ้นอยู่กลางน้ำนะครับ เอาไปกันต่อพี่น้องบาทที่นี่ ไปลุยกันลุยกัน ไปหมอ ไปต่อไปต่อ จวดจ้าดฟาดบึ้มตายแท้ตื้อไปไกล
ไป เงา มันก็เป็นห้องน้ำอยู่นี่วะ
โน่ โอ้ เอา ไปกันครับ โอ้ นี่ก็มีเงื่อนพักโอ้ย นอนนี่มันขึ้นนอนข้างน้ำพี่น้องแต่ว่าเรามาไม่ถึงนะครับมันมืดก่อนนะครับ ไป let's go วันนี้มาเจอตลาดเด้อเป็นตลาดกันหน่อยมีอะไร นะครับตรงนี้คือตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวไปถามผลกันว่าตลาดอีหยังนะครับ อาจารย์ไปแล้วมาเดินไปชมสิ มีอะไรพอติดไม้ติดมือไปหรือเปล่า นะครับ พี่น้องครับถ้าพี่น้องมายังตลาดครับตลาดมหาชัยนะครับไกลมากนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับอยู่ ประมาณโอ้หลักกิโลเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับโอ้เห็นข้าวโพดต้มตะแซ่บตะแซ่บพี่น้องนะครับ ตรงไหนตรงไหน สุดยอดครับ อากาศหนาวฝนตกกินข้าวโพดปิ้งนี่ละ นะครับ เอาข้าวโพดปิ้งครับถุงหนึ่งเท่าไหร่10,000 10,000 10,000นะครับ ซื้อไว้ก่อนไปห้องท้องนะครับเพื่อไปกระทั่งอีกไกลอยู่เดี๋ยวมีน่ากิน <laughs> นะครับหาเงินใจเป็นก่อน10,000นะครับ 10,000เนี่ย10,000นี่มันบอก นี่ครับ10,000ถูกต้องไหมครับถูกต้องเนาะ นี่ครับอุดหนุนนะครับอุดหนุนข้าวโพดปิ้งนะครับตะแซ่บตะแซ่บ สุดยอดสุดยอดนะครับ เอาย่างชมกันต่อพี่น้องนะครับนี่ ข้างในเป็นปลา ปากนะครับปลาปากนะครับ ผมไปใส่หม้องมากครับ เทียบเลยนะครับโอ้เอาไปปิ้งของนี่เนาะ ตอนนี้ก็พักสายมากหยาอ้าวมีหอยด้วย นะครับหอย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  โอ้ยหนาว อันนี้งัวป่ะครับเป็นบ่ ถึงงัวบ่เอาหมู นะครับ โอ้ ขนมกันนะบัดนี้ เอานี่เท่าไหร่นะครับ 6,000 6,000 6,000 6,000เดี๋ยวครับหาเงิน6,000ก่อน6,000 1,000อะไร แม่นวะ นี่ครับ6,000นะครับมันถูกต้องบ่ ครับผมครับว่าอะไร อ๋อ นี่ครับอุดหนุนเพิ่นครับอุดหนุนเพิ่นนะครับมาทางตลาดเพราะอะไรครับไปกินน้ำทางนะครับ โอ้ยฝนตกแห้ง เอาหอยหอยหอย หอยก็เยอะครับ นี่ยังในแม่นี่ สมปลา พี่น้องสมปลาห่อโอ้ยห่อก็จะหักแท้ <laughs> นี่ครับ โอ้ โอ้ยทางนี้เขามีอะไร เอามีเห็ดน้ำไม่ร่องนะครับ เห็ดปวกบ่นี่ เห็ดปวกไง โอ้ยหอยกันหลาย เอาเนี่ยเขาจะมาขายกับพี่ป่ะเนี่ยเขาจะมาสวยแท้ไหมค่ะ โอ้ยทางนี้มันทำไม อ๋อทำไมเท่าไรได้แม่เนี่ย5,000 บาทพี่น้องผมอยากซื้อซอยอยู่แต่ผมไม่ผมเพชรกิน โอ้ไปนะครับไม่จะกู้เลยนะครับ ตัว หนาววะแม่หนาววะหนาวนะครับโอ้ยเนาะฝนดีฝนดีพี่น้องนะครับ ผักกะไร เอากล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งเอาไปไหน
โอ้ เอาไปห้องท้องขายไหนครับ
มาพันกีบ
โอ้หมากละพัน เอาสองหมากเป็น 2,000 นั่นวะ หมากละพัน หัว อ้าวพระเอก <laughs> มาครับซื้อกล้วยปิ้งไปน้ำครับโอ้ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ลมหนาวๆฝนตกกินนอนๆแล้วพี่น้อง นี่ขายยังครับเนี่ย
ปลากด
ปรากฏว่านี่บ่
ปลากดธรรมชาติ
<laughs> โอ้ไปใส่หม้องมากบ่ครับ ไปใส่หม้องมากครับโอ้เบิ่งน้องใหม่งามๆเลยพี่น้อง น้องใหม่ก็งามพี่น้องเอ้ย โอ้ปรากฏเป็นหมกแน่เนาะหมกที่แซ่บพี่น้องนะครับ พูดนะเอาที่ตลาดมหาไชตลาดอะไรครับตลาดบ้านโคกว่ะ
แม่
ตลาด
หน้าตะโค
บ้านโคกมหาไชนะครับเอา
ไม่ยอมได้
โอ้ฮะถึงยมราชบ่ โอ้พี่น้องครับเป็นตลาดบ้านโคกนะครับขึ้นยมราชครับพี่น้องครับ หนาววะพระเอก หนาววะ
หนาว
หนาว
ตอนนี้ใครก็ได้แล้วครับรถนี่ครับผม
นี่ครับผมได้ ข้าวโพดปิ้งได้กล้วยปิ้งนะครับแล้วก็ได้ขนมนะครับเพราะอะไร ติดไม้ติดมือไปเพื่อกินน้ำทางครับ ตลาดบ้านโคก เสร็จจากตลาดแล้วนะครับซื้อของกินแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเมื่อกี้เป็นตลาดบ้านโคกขึ้นยมราชครับพี่น้องรายงานตลาดรายงานผิดนะครับเป็นยมราชนะตลาดบ้านโคกนะครับมีของ จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผักเป็นปลาเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้นะครับโอ้หลายซะเหลือเกินนะครับมีปูมีปลานะครับหอยก็หลายเอาเส้นทางเดินทางนะครับของผมเอา14ครับไปกันต่อ ไปทางใดบ้านเนี่ยน่าจะมุ่งหน้าเขายมราชแหละครับยมราชอยู่ทางหน้าเฮาพุ่นละ นะครับมุ่งหน้ายมราชคันไปว่าไหวก็สิหามองภาคกูแถวยมราชหรือหน้ากายอะพี่น้องบ่ไกลกันนะครับเอ้าติดตามครับติดตามครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้อง ไปกันต่อกันเลย ถึงไหนถึงกันนะครับ บ้าน อะไรบ้านพุทธครับ เอาผมไปเข้าสิเขาอันยมราชแล้ววะนั่นแม่นอีหลี
ยมราชได้บ่
ยมราชครับอันนี้คือน่าจะเป็นแม่น้ำเทินบ่ โอ้แม่น แม่น้ำเทินครับ โอ้ โคตรสวยพี่น้อง โอ้โห ว้าวพี่น้องว้าวเลยครับตรงนี้ว้าวเลยนะฮะ ยังงามเลย สบายดี ได้ยังครับ ไหนเนี่ยไปหา ยังเลยนะ เอากุ้งบ่ หลายบ่ โอ้ เอาได้หลายอยู่ได้หลายอยู่นะครับฝนตกบ่หนาวบ่ เออ ฮะ อันนี้เป็นน้ำเทินครับพี่น้อง โอ้รถก็หลายเป็นสะพานนะครับเป็นสะพาน มันแคบนะครับ โอ้ เขตอันตรายตรงนี้วิวงามครับพี่น้อง ตรงผากระต่ายผมน่าจะผ่านมาแล้วนะครับพอดีฝนตกหาทางเขาไม่เห็นนะครับไปดูเอานี่กันละกันเอาตรงนี้ก็สวยครับพี่น้อง สวยสวยสวยมาก นะครับ ฟังเมื่อพันกันไปเลยครับหามเขาเลยทั้งมัน นะครับแต่ว่าทิวเขาข้างหน้านี่ สวยสดงดงามนะครับสลับกับมีหมอกฟุ้งๆหน่อย สวยๆครับพี่น้องป๊าดตัว โอ้ย แต่ว่าผมไฮไลท์ที่จะขึ้นไป ผากระต่ายคือถือว่าได้ขึ้นดอก สภาพอากาศบ่อำนวยพี่น้องครับ นะครับ เอา ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับมาเห็นท่านี้ก็เป็นบุญหูบุญตาแล้วนะครับ อันนี้คือลำน้ำเทินนะครับแม่น้ำเทิน ยมราชนะครับ ไปกันอีก เมื่อกี้ก็เห็นน้องๆเขาไปหากุ้งมากครับหาปูหาปลาเอ้ยเก่งขนาดเลย นะครับ โอ้อุปสรรคเยอะเหลือเกินบ้านหาฝนครับพี่น้องนะครับ เสียดาย บ่ได้ขึ้นผากระต่าย ว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวข้างบนนะครับบ่ได้ดอกมันลื่นนะครับอันตราย นะครับตรงนี้น่าจะบ่ได้ขึ้น เสียดายมากนะครับว่าจะมาขึ้นตรงนี้แหละนะครับ ขึ้นไปปุ๊บมันจะมองเห็นอยู่ข้างล่างนะเป็นลำน้ำเทินนะอ้าวงามเหลือเกินนะครับ เอา ไปกันต่อระบาดนี้ สุดยอด
มองใต้กัน
โอ้ตรงนั้นเป็นถ้ำลอดเป็นบ่
เออมัน
โอ้นะครับทั้งนั้นเป็นอุโมงค์นะครับไปลงไปหันเนาะ เป็นช่องป้องน้อยๆอ๋อมันน้ำมันทะลุไปพุ่นบ่ครับบ่
ทะลุไปทางปาก
โอ้ สองคนตามาบ่ มารถเราบ่ มื่นตกบ่ล่ะ <laughs> เอาเบิ่งปลาครับพี่น้องครับ โอ้ปลาสองตัวแล้วมาลุ้นกันพี่น้องสิเขาว่าเขาเอ๊บโอ้ยฝุ่นไปเอาน้ำแล้ว ห่วย บ่ถึงกันจะอ้าว
เอ้ยบ่ได้สด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ย